สไลด์พะนะ <laughs> ก็จั่งว่านี่ล่ะ เขาเจ้าว่าให้ตัดไฮไลต์ ให้ตัดไฮไลต์ ก็ลืม คิดพ้อบาดใดก็ลงไลฟ์พอดี คือจั่งมื้อนี้นะ มื้อนี้น่ะ เฮ็ดขนมจีบ200กว่าหน่วย ยายเต็มถาดงามงาม ลืมตัดไฮไลต์ พอคิดพ้อมาฮอดเรือนแล้ว ฮอดเรือนแล้วบ่ได้ไฮไลต์ซ้ำดอก ไอ้ขนมจีบละจีบหลายๆงามๆนั่นบ่ได้ บ่ได้หยังว่าติตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกิน <laughs> จะแม่นกรรมบ่แบอีหลีวะ อันตอนสากสวยๆน่ะ ตอนสากสวยๆ อันเป็นงานเป็นการงามๆน่ะ บ่เคยได้นำเขาจักเทื่อ คิดบ่ทัน ฟ้าวหลายหั้นนะ เพิ่นย้านบ่แล้วซั้นติล่ะ เพิ่นย้านบ่แล้วอะ เพิ่นคิดนำผัว เพิ่นคิดนำคุณสา เพราะว่าวันนี้ไปทำงานนอกสถานที่ไง เออ วันนี้ไปทำขนมจีบให้นอกสถานที่ เขาสั่ง200ตัว ก็ไปทำที่เขาเลย ไปทำอยู่ที่ออฟฟิศเขาเลย อยู่ในครัวเขาเลย เพราะว่าบ่ได้นึ่งอะนะ บ่ได้นึ่ง เฮ็ดแล้วเอาเข้าช่องฟรีซเลยจั่งซี้นะ เออ เราก็เฮ็ดเรียงใส่ถาด ใส่ถาด ใส่ถาด แล้วก็เอาเข้าห้องเย็นไปเลยจั่งซี้นะ เพิ่นฟ้าว เพิ่นคิดนำผัว ผัวนอนอยู่บ้านผู้เดียว ให้โทนี่ ให้น้องหมาดู เพิ่นก็เลยคิดบ่ทันติล่ะ ตัดไฮไลต์แหม เอามาแลกน้ำพริกของหนูพี่อุ๋ยนะ <laughs> ห่วย เว้าแล้วก็อยากเดะล่ะเนาะ บ่ได้ตำน้ำพริกโดนแล้วแหม ไม่ได้ตำน้ำพริกนานแล้ว ยิงยาวยิงร้อย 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 What is that? WTF? What that mean? ใส่ร้ายกระแตก พูดถึงอะใจเราอะอยากห่อลูกอ้วนๆเลยนะ อยากห่อลูกอ้วนๆแหละกินให้มันเต็มปากเต็มคำอะนะ แต่ทีเนี้ย พอเราใส่ไส้เข้าไปเยอะๆอะมันก็แตกเวลาเรารีด ก็เลยใส่ไส้เยอะไม่ได้ ดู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 